วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมี
เจริญสุขสวัสดี จงมีแต่ท่านผู้ฟัง รายการธรรมะสู่สันติ เช้าวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสังวรธรรมวิมล เจ้าคณะตำบลบ้านโพเจ้าอาวาสวัดสาธิการาม จะได้พูดคุยในรายการธรรมะสู่สันติ เช้าวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สี่เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับแรมเจ็ดค่ำเดือนห้า ปีฉลูหรือว่าปีชวดยังไม่ได้ขึ้น เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที จนถึง หกนาฬิกา สวท.ตรัง ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับนางสาววาสนาวิโนไทย ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เจ้าหน้าที่ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนทุกท่าน ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหล ลุกขึ้นมาทำภารกิจ ของตนของตน ก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ที่คอยติดตามรายการธรรมะสู่สันติทุกเช้า ของวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่แล้วนี่อาตมาไม่อยู่ ไปอุบล ไปอำเภอโขงเจียม ก็เลยไม่ได้มาออก แต่ว่าก็ให้พระ ที่วัดสาธิการาม มาดำเนินรายการ เพราะว่ารายการนี้บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนก็ฟังกันเป็นประจำประจำ โดยเฉพาะว่า ผู้เฒ่ามีแก่ แควนคลับ วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็ ตื่นบ้างแล้วแต่ก็ยัง นอนหลับอยู่ ก็เนื่องจากว่าเวลายังไม่รุ่ง จึงก็วันนี้ตอนเช้าๆอาตมาก็ลุกขึ้นตีสามกว่า ทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็ มาที่สำนักงานวัดที่หน้าวัด เพราะว่าเป็นสำนักสำนักงานวัด แล้วก็ที่สำนักงานวัดนี่ก็มีลูกกรง แตนเลสก็ กั้น ไว้ เผื่อ คนมิจฉาชีพ กลางค่ำกลางคืนนี่จะไป ประมาณสัก ก่อนตีสี่หรือตีสี่ห้านาทีประมาณนั้นแหละ มี ลูกชีก็ สี่คน เห็นตะโกนว่า มีวัยรุ่นเข้ามา มีวัยรุ่นเข้ามา แล้วก็ ขโมยพระพุทธรูป เก้านิ้วกว่าๆก็ เอาไปอาตมาเนี่ยก็เห็น ขี่มอเตอร์ไซค์เวฟไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรแต่ว่าเวฟนั่นแหละ ก็ทางวัดนี่ก็มีกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดนี่ก็แปลว่าเดี๋ยวพอ รุ่งก่อน เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ รู้จักกับท่านผู้การสันทัดวินสนพลตำรวจตรีสันทัดวินสนผู้ ผู้ ผู้การผู้การเดี๋ยวก็ให้รุ่งสาง ก็แปลว่า ขโมยของวัดไปหลายครั้งแล้วคนแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จับได้ทั้งนั้นแล้วเนื่องจากว่าทางวัดมีกล้องวงจรปิด จึงก็ บอกกล่าวแก่บรรดาแฟนคลับท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ฟังรายการธรรมะสู่สันติ ทุกเช้านี่ก็เดือนห้านี่ก็แรมเจ็ดค่ำแล้ว นี่ก็ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ที่วัดนี่คนไปเชียงเหม็ง เชียงเม้ง กันทุกวันทุกวัน พาครอบครัวกันไป ทยอยกันไปทยอยกันไปตั้งแต่ เดือนเมษา เป็นต้นมา วันละสองรายสามรายสี่ราย ก็ก็ ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนปีนี้ก็ทางวัดเนี่ยก็จัด ฉลองเจดีย์ทรายอาบน้ำพระ ตามอัตภาพ จึงประกาศให้แก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน แล้วก็บรรพชาสามเณรก็ได้นิดหน่อยแล้ว บวชวันที่แปด วันที่แปดเมษา ถ้าหากว่าใครจะบวช ใครจะบวชลูกหลานใครจะบวชก็ติดต่อสอบถาม ได้ที่เจ้าอาวาส เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก เก้า ศูนย์ ห้า นอกจากปีนี้ก็ได้ สามสี่ รูปก็พอแล้ว ตามอัตภาพมีของเก่าอยู่บ้างอะไรบ้างก็อยู่กันอย่างสะดวกสบาย ไม่ติดขัดอะไรฮะตอนเช้านี้อากาศดี อากาศดีบรรยากาศดีที่วัดนี่ก็อาตมากวาดขยะนิดหนึ่งป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กฝนตก แต่ว่าก็มารายทางก่อนจะถึงสถานีก็ไม่มีฝนฟ้าตก แต่ว่าก็ คนมาขโมยพระพุทธรูปตอนเช้านี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าโยมมาถวายไว้ ถวายไว้สององค์ พระโบราณ แล้วก็ขโมยไปแต่องค์หนึ่งแล้ว จึงก็เดี๋ยวก็ตอนสายสาย สายสายนี่ก็แจ้งตำรวจ ให้มา จัดการ วันก่อนนุกครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าเอาไปตอนเช้าตอนเย็นนี่ก็ตำรวจจับมา ทำแผนประกอบอะไรเรียบร้อยฉะนั้นว่าช่วงนี้ พ่อแม่หรือ คนจีน คนจีนเพราะว่าลูกหลานนี่กลับมาทำบุญกลับมาทำบุญที่บัวที่เขื่อนที่ หลุมฝังศพมาจิงเหม็งกัน เป็นประจำประจำทุกปี จึงได้มีโอกาสเจอกับพ่อเจอกับลูก เจอกับหลาน บางคนก็พาหลานไปด้วย พาหลานไปด้วยไปจิงเหม็งกันอะไรกันไปกราบไปไหว้ จุดธูปจุดเทียนมีสิ่งของไหว้มีหมูบ้างอะไรบ้างก็มีอยู่ครึ่งตัวบ้างมีแต่หัวบ้าง แต่หางไม่ไม่ไม่ค่อยมี นี่วันนี้ก็เลยว่าพ่อแม่ถือโอกาสได้ บอกกล่าวแก่บรรดา ลูกหลาน ลูกหลานที่มาประกอบพิธีเชงเหม็งหรือว่า มาทำบุญที่ หน้ากระดูก ของคุณพ่อของคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย จึงคุณพ่อคุณแม่นี่มักจะสอนลูก มีอยู่ห้าความ หรือห้าคอควาย ประการแรกคอควายที่หนึ่งก็คือความขยัน ความขยันนี่เราดูใครจะดูคนจีน ดูคนจีนหรือต่างประเทศก็เรียกว่าดูยิวดูชาวยิว นี่ขยัน ตัดมาก็คือคนจีน คนจีนนี่ขยัน เสื้อเอ่อเสื้อ ผืนหมอนใบเขาบอกว่า มาตัวเสื้อเอ่อผืนหมอนใบ แต่เอาก็จริงๆนี่ก็เรียกว่ามาตัวเปล่าไม่ได้ถือหมอนไม่ได้ถือเสื่อมา มาตัวเปล่าๆเรียกว่ามีชีวิตอยู่ แต่ว่าก็มาดูประเทศไทยมาดูประเทศไทยเพราะว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เป็นประเทศที่เกษตรกรรม ปลูกอะไรหมายความว่ารากลงดินหรือปักลงดินเนี่ยก็ รดน้ำนิดหน่อยถ้าหากว่าช่วงหน้าฝนก็แปลว่า ต้นไม้นี่ก็ไม่ตายที่ปลูกใหม่ ปลูกอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ สุดท้ายเนี่ยคนจีนมักค้าขาย เพราะว่าค้าขายนี่เป็นหนทางได้มีมีโอกาสมีจังหวะนี่ รวยได้ บาง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยบางทีเนี่ย เรื่องแมสเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเชื้อโควิด สิบเก้ามาเนี่ย เออขายกันไม่เออเรียกว่ารวยกันเป็นเป็นแถบแถบเนี่ยคนเอ่อหลายคนเนี่ยเรียกว่าแย่เนื่องจากว่าเศรษฐกิจอะไรก็ หมดเลยการงานอะไรก็หมดเลย ฉะนั้นว่าคนพ่อแม่เนี่ยสอนลูกให้ขยัน เช่นว่าเรียนหนังสือก็ต้องขยันเรียน เป็นปลวก เป็นปลวกหนังสือ กัดกินเปิดหน้านู้นเปิดหน้านี้บางทีหนังสือเนี่ยก็ช้ำบวม เนื่องจากว่าเปิดบ่อยๆแต่กลับมาดูบางคนเนี่ยนักเรียนบางคนเนี่ยก็ไม่เปิดหนังสือเนี่ยซื้อมาอย่างไรก็ เหมือนเดิมถ้าหากว่าขายกลับคืนก็ราคาเท่าเดิมเนื่องจากว่าไม่ได้เปิด ฉะนั้นว่าต้องเป็นหนอนหนังสือเป็นปลวกหนังสือ หมายความว่ากัดกินเปิดหน้านั้นเปิดหน้านี้เปิดบ่อยจนว่าจำได้หมายรู้ ความขยันเนี่ยก็ดูอะไรดูปลวกดูปลวกในตัวเล็กๆตัวเล็กไม่ได้ใหญ่อะไรนะมองเพียงแต่ว่ามองเห็นนิดหน่อย แต่ว่าความขยันเนี่ยมาขนดินมาทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย แหมก็เป็นจอมปลวกใหญ่ ใหญ่โตโลกังบางทีเนี่ยคนสมัยก่อนก็มักจะปลูกบ้าน ไม้ใช้ไม้เป็นการปลูกบ้าน หรือบางทีก็มีคอนกรีตเสริมเหล็กบ้างแต่ว่าหลังคา หมายความว่าชั้นบน บนสุดที่บนหลังคาเนี่ยก็ใช้ไม้ พอมาถึงทุกวันเนี่ยมีปลวกปลวกมันขึ้นปลวกมันกิน พอขึ้นแล้วเนี่ยกำจัดไม่ได้แล้วเห็นไม่เห็นวิธีที่จะกำจัดได้ ฉะนั้นว่าบางทีเนี่ยไม้ ราคาดีๆเนี่ยไม้แข็งขนาดไหนเนี่ยปลวกมันกัดแกะ จนว่าบ้านเนี่ยผุพัง นี้ก็เรียกว่าความขยันดูปลวกดูมดดูมดนี่ก็ตัวเล็กๆตัวเล็กๆแต่ว่า ความขยันหมั่นเพียร ดูอะไรที่เป็นมงคลหน่อยก็ว่าดูผึ้ง ดูผึ้ง ขยันนี่ว่าไปหาเกสรมาเกสรดอกไม้มา ทีเล็กทีน้อยก่อร่างสร้างตัวก่อรังขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ย นอกจากว่าให้น้ำผึ้ง ชื่อว่ารสหวานเนี่ยน้ำผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้งเดือนห้า รสหวาน เนื่องจากว่ามันไม่มีน้ำอ่ะไม่มีน้ำก็ยังเหลือแต่ว่า เหมือนกับน้ำหวานถ้าหากว่าเรากินเพียวๆไปนี่ก็แปลว่าหวานเกินไป จึงก็ต้องอาศัยสมผสมน้ำหรือผสมน้ำแข็งผสมน้ำแข็งให้มันความหวานเนี่ยมันจืดจางไป ในน้ำผึ้งเดือนห้าก็เช่นเดียวกันว่าดูตัวผึ้งในความขยัน ขี้เกียจ เขาบอกว่าเป็นแมลงวัน แมลงวันนี่ก็ไม่ได้หาอะไรมา พอเราจะกินอาหารปรุงอาหารมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจะเป็นหมูเป็นเห็ดเป็นไก่ อะไรต่างๆเนี่ยแมลงวันเนี่ยปุ๊บมาตอมแล้วมากินแล้ว แป๊บเดียวไม่ได้เชื้อเชิญไม่ได้ออกบัตรเชิญ ก็มาแล้ว มาแล้วมาจัดการแล้วนั่นว่าขี้เกียจเป็นแมลงวัน แต่ขยันนี่เป็นแมลงผึ้ง ขยันเป็นแมลงผึ้งจึงแมลงผึ้งนี่เป็นให้เราดูเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างว่าเออความขยันหมั่นเพียรของแมลงผึ้ง ตัวเล็กตัวน้อยแต่ว่าอาศัยความสามัคคี หลายหลายตัว ตอนแรกๆก็อาจจะไม่มีกี่ตัวหรอก แต่ว่าพอตอนสุดท้าย ลูกหลานเนี่ยก็เกิดมาอะไรมาเนี่ยก็เรียกว่าก่อร่างสร้างตัวกันอะไรเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าความเฉลียวฉลาดของแมลงวันเออของแมลงผึ้งเนี่ย มันไปหาเกสรมาคาบเกสรมา อาจจะบินมาเรื่อยๆพอถึงใกล้รวงรังของเขา เขาก็นู่นขึ้นไปข้างสูงแล้วก็โฉบลงมา แปลว่าหลบซ่อนไม่ให้ใครแอบรู้ไม่ให้ใครแอบเห็นนั่นก็เป็นลักษณะของแมลงผึ้ง จึงว่าขี้เกียจเป็นแมลงวันขยันเป็นแมลงผึ้งฉะนั้นว่าเราจะเป็นแมลงผึ้งหรือแมลงวัน จึงเรียกว่าให้เราเลือก เรียกว่าขี้เกียจเนี่ยเรียกว่าเป็นแมลงวันแต่ขยันนี่เป็นแมลงผึ้งพูดถึงแมลงวันแล้วโอ้คนก็รังเกียจคนก็ไม่อยากจะเห็น คนก็ไม่อยากจะเข้าใกล้คนไม่อยากจะเวลากินอาหารไปทานอาหารร้านไหนก็ตามที่มีแมลงวันเยอะๆเนี่ย คนส่วนใหญ่นี่จะมักจะไม่เข้าร้าน เพราะว่าแมลงวันเนี่ยพาโรคพาหะมา พาโรคพาหะมาบางทีเนี่ยเรากินเข้าไปแล้ว ท้องร่วงบ้างอะไรบ้าง เป็นเชื้อโรคเป็น เป็นอะไรต่างๆทำให้ท้องร่วงท้องเดินนี่ก็เรียกว่าเป็นอันตราย เช่นเดียวกันจึงว่า เราต้องดูแมลงผึ้งเป็นตัวอย่าง ประการที่สองเนี่ยคอควายตัวที่สองเนี่ยความอดทน ความอดทนตรงนี้เรียกว่าคนเราเนี่ยเรียกว่าทำให้สวยทำให้งามเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เขากล่าวไว้ว่าเนี่ย ก็เรียกว่า ความสวยความงามเนี่ย มันเรียกว่าต้องอาศัยความอดทน ความอดทนนี่ก็แปลว่าเป็นคนปกตินะอดทนในที่นี้หมายตามหมายความว่าไม่ได้ เอ่อ คิ้วขมวด ไม่ได้หน้าบึ้ง แต่ความอดทนในที่นี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มแย้มแจ่มใสทำการทำงานไปเนี่ยด้วยความอดทน ความอดทนเราดูใครอะดูใครดูคน ใกล้ๆตัวเราเนี่ยเรียกว่าดูคนจีน คนจีนในสมัยก่อนที่อยู่บ้าน อยู่ในจังหวัดตรังของเราหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอะไรก็ตามเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็ไม่หยุดนะ ไม่หยุดแต่เนื่องจากว่ามีพนักงานคนไทยมีพนักงานคนไทยจึงก็ส่วนใหญ่ก็ จะขอหยุดบ้างอะไรบ้างหรือไม่หยุดก็เขาขาดงาน ขาดงานเลยสุดท้ายเนี่ยแล้ววันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุด เอ่อเรียกว่าเป็นปกติแต่ว่าเฒ่าแก่เจ้าของกิจการคนจีนเนี่ยเขาก็ไม่หยุดนะ เขาก็ไม่หยุดว่าทำภารกิจส่วนตัวดูนู่นดูนี่ดูบัญชีดู อะไรต่างๆหรือมีโอกาสพาครอบครัวไปตรงนั้นไปตรงนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คนจีนเนี่ยเขาไม่มักจะเที่ยว ไม่มักจะเที่ยวเพราะว่าเขา อาศัยความอดทน ความอดทนตรงนี้เนี่ยก็มักสอนลูกสอนหลานแล้วก็ ขยันหมั่นเพียรขยันหมั่นเพียรบางทีเนี่ยก็ ถ้าหากว่ารับราชการ ก็เป็นข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่า คนที่เขาขี้เกียจเป็นแมลงวันเนี่ยส่วนใหญ่นี่ก็ ข้าราชการเนี่ยก็ระดับเล็กๆก็มีบ้าง มีบ้างแต่ว่าส่วนน้อย จึงว่า ความอดทนเนี่ยความให้สวยงามเนี่ยเราดูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทุกพระองค์ เวลาเสด็จไปตรงไหนก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยเวลาประทับนั่งรถก็ตามรถพระที่นั่งหรือเรือพระที่นั่งก็ตามเนี่ย การนั่งเนี่ยก็การประทับนั่งไม่ได้ ไม่ได้วอกแวกเรียกว่านั่งได้ตามปกติอาศัยความอดทนบางทีเนี่ยเรานั่ง นั่งพับเพียบก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยสักหนึ่งชั่วโมงนี่โอ้โหมันเต็มที่เต็มเต็มทนแล้ว แต่ว่าเวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปตรงไหนเนี่ย ก็ต้องอาศัยความอดทนจริงเช่นเดียวกันเพราะว่าความอดทนตรงนี้ก็ทำให้คนเราเนี่ยเป็นดิบเป็นดี จึงว่าความอดทนในบางทีเรียนหนังสือก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยหรือทำอะไร แต่งการแต่งงานหรือมีอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยต้องอาศัยความอดทนเพราะว่าโอกาสบางโอกาสบางจังหวะเราปลูกผักแขวงแตงกวาก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยบางทีมันภัยแล้ง บางทีฝนตกชุกนี่ก็ไม่ได้ผลเช่นเดียวกัน จึงก็ต้องอาศัยเรื่องของความอดทนและก็ศึกษาเรียนรู้ ควบคู่กันไป จนว่า ลงตกผนึกตกผนึกนี่ก็ จับต้นทางปลายทางกลางทางปลายทางได้ก็แปลว่า มีความเจริญก้าวหน้า ประการที่สามในพ่อแม่หรือคนจีนมักจะสอนลูกคอควาย ตัวที่สามว่าความประหยัด ความประหยัดตรงนี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนยาหยดตา ยาหยดตาเนี่ย ขวดเล็กๆขวดเล็กๆหยดไปสักสองหยดสามหยดเดี๋ยวโอ้มัน มันจะหมด มันจะหมดจึงคนบางคนเนี่ยเขาไม่จะได้ว่ามีรายได้เยอะๆแต่ว่าเขาต้องอาศัยความประหยัดนะ แพ้ความประหยัด ความประหยัดเนี่ยถ้าหากว่าเราประหยัดได้บางทีเนี่ยเราไปเห็นหรือไป ตามร้านต่างๆเนี่ย สั่งอาหารเยอะ แล้วก็ทานไม่หมดด้วย ทานไม่หมดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ นั่นเรียกว่า เอ่อหมายความว่า สั่งจนมากเกินไป สุดท้ายบางทีเราทานมากกินมากเนี่ยร่างกายเนี่ยเขาต้องการ พอดิบพอดีเรียกว่ามัชฌิมา แต่ถ้าหากว่าทานเกินไป มันใช้มันเผาผลาญไม่หมด เผาผลาญไม่หมดเนี่ยก็มัน เก็บสั่งสมไว้ สั่งสมไว้เดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ต้องลงลงท้องลงพุงแล้ว หรือบางทีมันพอกมาที่ข้อศอกอะไรต่างๆบางทีมันออกโหนกออกนั่นออกนี่ จากคนสวยๆเนี่ยกลายเป็น กลายเป็นโอ่งแล้วกลายเป็นปั๊มมันไปแล้ว แปลว่า กลายเป็นอะไรรู้ไม่รู้เป็นอะไรแล้วเป็นหมูเป็นหมูไปแล้ว ฉะนั้นว่าใส่ชุดสวยๆแต่งตัวสวยๆนี่กลายเป็นคนไม่สวยแล้ว ผู้ชายก็เช่นเดียวกันบางทีเนี่ยก็ทานเผลอไปมากกินมากเกินไปอะไรเกินไปเนี่ยมันเหลือ พอมันเหลือแล้วก็ทำให้เราเนี่ย อ้วนเป็นโรคอ้วนแล้วโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยความดันก็มาโรคหัวใจก็มา นู่นนี่มันจะมาแล้วมันจะมาแล้วเพราะว่า เราไม่รู้จักประหยัดแล้วก็ทานให้พอดิบพอดีพอมัชฌิมา ประการที่สี่กอควายตัวที่สี่เนี่ยความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เนี่ยซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ต่อพ่อแม่ซื่อสัตย์ต่อครูบาอาจารย์ ตลอดถึงกัลยาณมิตรเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงเนี่ยความซื่อสัตย์เราดู สมัยก่อนเนี่ย ผงซักฟอกเขาดูละครเรื่องของเปาวุ้นจิ้นเปาวุ้นจิ้นเนี่ยความซื่อสัตย์สุจริต นี่ว่าความซื่อสัตย์สุจริตถ้าหากว่าใครประพฤติปฏิบัติได้โอ้โหมันตรงนี้สุดยอดโดยเฉพาะว่าเรื่อง คู่ครองเนี่ยคู่ครองภรรยาก็ดีสามีก็ดีเรียกว่าซื่อสัตย์ต่อกัน ตรงนี้ก็เรียกว่าอยู่รอดปลอดภัยและก็จะมีความสุขลูกก็ดูเป็นตัวอย่าง ประการที่ห้าประการสุดท้ายเนี่ยคอควายตัวที่ห้าความกตัญญู ความกตัญกตัญญูรู้คุณตรงนี้เนี่ยสุดยอด คนไทยเราก็ตามคนจีนเนี่ยเขาความกตัญญูตรงนี้ เรียกว่า ไม่ทิ้งพ่อแม่ไม่ทิ้ง หรือว่าตกยากลำบากอย่างไรตัวเองไปได้ดิบได้ดี หรืออะไรก็ตามเรียกว่าความกตัญญูกตเวทีเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นี่ก็รายการธรรมะสู่สันติวันนี้เล่าสู่กันฟัง ตั้งแต่เริ่มต้น ทักทายบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านแล้วก็มา เกริ่นนิดหนึ่งว่า วัยรุ่นเข้าไปขโมยพระพุทธรูปที่วัด ไปคนเดียวขี่รถมอเตอร์ไซค์เวฟไป ไปลักขโมยอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาบอกกล่าวแก่ห้าคอควายแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนวันนี้หมดเวลา เวลาหมดอาตมาก็กลับไปบิณฑบาตจึงขออนุโมทนาบุญแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่คอยติดตามรายการธรรมะสู่สันติ จึงขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการามประดิษฐานอยู่ณอุโบสถดุลบันดาลประทานพร ให้ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญพุทโธพุทธังกมิรตังนะพุทธังพุทโธธัมโมธัมมังกมิรตังธัมมังธัมโมสังโฆสังฆัง กมิรตังนะสังฆังสังโฆพุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเป็นข้าวเป็นของไหลมาเทมานะชาลิติพุทธังเก่งธัมมังเก่งสังฆังเก่ง พุทโธโภคาลาภมาเงินมีธัมโมโภคาลาภมาเงินมีสังโฆโภคาลาภมาเงินมีขอให้รวยยิ่งยิ่งไปกว่านี้นะชาลิติตลอดกาลนานเทอญ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุ